ว้าว fish fish yes fish น้องเกล
อย่าเฝ้า
นู้นมันมีตั้งเยอะพ่ออย่าเพิ่ง
พ่อไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอ
Yes
มาม่าไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอ
ก็นี่แหละลูกก็นี่แหละสวนสัตว์ไง ก็ตรงนี้แหละสวนสัตว์ไง
คุณอาเที่ยวหนูดีใจจังอ่ะ
หนูดีใจจังเหรอลูก หนูดีใจจังหนูได้มาเที่ยว
เอากระเป๋ามาด้วย มีตังค์เท่าไหร่คะ
หนูได้มาเที่ยวหนูดีใจจัง
มาเที่ยวที่ไหนคะ
ทีนี้ซ้ายมือนะครับผมจะพาเลี้ยวซ้าย
เที่ยวสวน
ลงไปที่ภูเขาลูกแรก วันนี้มีสองลูกนะครับนะ ที่อยู่ด้านหน้าเราก็จะเป็นสถานีที่สองลิงจักจักนะครับ
รักจริง
ตรงนี้จะมีพวกลิงอุรังอุตัง ลิงชิมแปนซี ลิงบาบูน ค่างอกตะนาวสี ลิงกะรอก และก็หนูยักษ์คาปิบาร่า เราต้องได้เดินเข้าไปทางด้านขวามือทางนู้นนะครับ ดูเสร็จแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเดินย้อนกลับมารอรถที่ป้ายสีขาวซ้ายมือตรงนี้ได้เลย ป้ายสถานีนะครับ อ้าวครับผมลงได้เลย